แม่อุตส่าห์นำ สองศูนย์ นะครับแต่ก็ไม่ชนะอีกแล้วนะครับสำหรับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเป็นเกมที่ถือว่าน่าเสียดายแต่ไม่น่าเสียใจนะครับเพราะทีมอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์เขาก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยแหละครับ ย้อนกลับไปพูดถึงเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานิดนึงแล้วกันนะครับเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนยูบุกไปเยือนสเปอร์นะครับเมื่อคืนนี้แมนยูนี่นำก่อนสองประตูจากลูกยิงสุดสวยของจาดอนซานโชและอีกหนึ่งประตูก็เป็นลูกยิงสุดสวยเหมือนกันนะครับของมาคัสแรดฟอร์ดแต่สุดท้ายแมนยูไม่สามารถรักษาสกอร์นี้เอาไว้ได้ ครึ่งหลังนะครับก็เจอทีเด็ดของสเปอร์เข้าไปนะครับจากปอโตลูกยิงไซก้อยแบบงดงามมากแล้วก็อีกหนึ่งประตูจากซอนเฮอร์มินทำให้จบเกมเสมอไปสองประตูต่อสองครับ ก็ถือเป็นเกมที่น่าเสียดายสำหรับแมนยูไนเต็ดเลยครับแต่ก็ไม่น่าเสียใจนะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้แมนยูนำไปก่อนสองลูกน่าจะเก็บสามแต้มได้แบบสบายๆครับแต่ก็ต้องชมด้วยนะครับครึ่งหลังทีมอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์พวกเขาแก้เกมมาดีนะครับแล้วก็เล่นด้วยหัวใจนักสู้ไม่ยอมแพ้ครับสุดท้ายก็มาเร่งเครื่องแล้วก็ตามตีเสมอแมนยูได้สองต่อสองครับก็ต้องชมสเปอร์ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้นะครับแมนยูจะไม่สามารถเก็บสามแต้มได้นะครับแต่ว่าสถานการณ์ในการลุ้นจบท็อปโฟร์ฤดูกาลนี้ก็ถือว่าน่าจะสบายๆแล้วนะครับเพราะดูจากตารางคะแนนณขณะนี้นะครับอันดับสามนี่เป็นทีมอย่างนิวคาสเซิลครับเมื่อวานนี้ก็ชนะอีกแล้วนะครับบุกถล่มทีมอย่างเอเวอร์ตัน สี่หนึ่ง ดูแล้วอันดับสามในฤดูกาลนี้อาจจะเป็นทีมอย่างนิวคาสเซิลนี่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับสามสิบสองนัดมีหกสิบสองแต้มนะครับส่วนอันดับที่สี่ครับเป็นแมนยูครับสามสิบเอ็ดนัดมีหกสิบแต้มและอันดับที่ห้าครับทีมอย่างสเปอร์เล่นไปถึงสามสิบสามเกมครับมากกว่าแมนยูสองนัดแต่มีเพียงห้าสิบสี่แต้มเท่านั้นนะครับห่างกับแมนยูอยู่หกแต้มเช่นเดียวกันนะครับทีมอันดับหกอย่างแอสตันวิลล่าเล่นไปสามสิบสามนัดนะครับมีห้าสิบสี่แต้มและอันดับที่เจ็ดอย่างลิเวอร์พูลครับเล่นไปสามสิบสองนัดมากกว่าแมนยูหนึ่งนัดนะครับมีห้าสิบสามแต้มด้วยกันนะครับซึ่งถ้าเกิดดูจากแต้มณขณะนี้นะครับก็ถือว่าแมนยูผมใช้คำว่าแทบจะการันตีท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับมีอะไรอยากจะพูดคุยกันบ้างนะครับแล้วก็คิดว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้จะจบท็อปโฟร์ได้หรือไม่นะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับและอย่าลืมนะครับดูคลิปจบแล้วกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ